สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องไม่จะมา
ทำอะไรอ่ะ สูบสูบลมรถเหรอ
ยัง เออยกปันยันเป็น
อ๋อรถจักรยานยางแบนเอ้าพี่เชฟพี่เชฟจับสิโอ้โหรถทำไมมันเก่าอย่างงี้เนี่ยไป
เปลี่ยนล้อบูดเฉยๆเปลี่ยนล้อ
อ๋อไม่ได้มันไม่ได้ใช้มานาน อ่ะ มาตรงนี้เอา เติมลมสิน้องมีนน้องมีนจะเป็นคนเติมแล้วพี่เชฟเป็นคนจับไว้
จับอะไรไม่ต้องจับอะไรล็อกแค่นี้
เอาจับเอาสูบสูบลมเข้าไป อ่ะพี่เชฟจับไว้ลมลมออกไหม
พอแล้วค่ะมีแน่นแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตึงแล้วเหรอ
ตึงมากๆแล้วด้วย
ฮะ
ตึงโคตร
โอ้ยยังยังยังอีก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 หน่อยอีกหน่อย
พอแล้ว
ยังใช้ได้อยู่นะยังใช้ได้อยู่อีกอีกอีกเติมเข้าไปอีกพี่เชฟจับไว้
อีเดี๋ยวเพิ่ง ขาผิดก็มีทำไงบ้าง
เอาจับไว้เอาเอาน้องมีนเออสูบเข้าไปเก่งมาก สูบตึงๆเลย ไหน เอาเมื่อกี้มันยังตึงอยู่นะเชฟไปปล่อยออกละ กดกดแรงๆ เอาน้องมีนสูบครับขยับมา
มีแรงสูงหรอคะ
ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ เอาไม่ไหวพี่เชฟมั่งน้องมีนเป็นคนจับน้องมีนจับไว้
ไม่ต้องเสียบไปแก
จับ จับอะไรอ่ะ
เออ
ได้แล้วบู
สูบไปเรื่อยๆ
ได้แล้วเดี๋ยวมันระเบิดได้แล้ว
ไม่ นะ
ได้มากมากแล้วเนี่ย
เออตึงละ
พอนะ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยกันมัน ยางมันรั่วหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เอาโอเคปลดออกมา
ใส่ยัง
เอาล้อหลัง มีรั่วออกไหม
อ้า
โอเคเอาล้อหลัง เอาน้องมีนลุกขึ้น มา
ล้อหลังเรามีฝาปิดแต่ล้อหน้านี่ดิ
เออหมุนหมุนไป
เราไปค่อย
ถอดฝาออก เอาน้องมีนมาสิคะมาช่วยพี่เชฟสูบ โอ้ยจักรยาน
เออยายตรงนี้
จักรยานมันเก่ามาก
มันเก่าที่ไหน
เราเราแบบ
ไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วเนี่ยเชฟ
ร้อยปีร้อยปี หมื่นปีอ่ะเออ
เดี๋ยวถ้าใช้ได้แล้วก็เอาไปล้างเอาไปทำสีใหม่
เออสีสีสี
เอาสูบเอาน้องมีนจับไว้ค่ะ น้องมีนจับตรงนี้ไว้
จับไปกี่ร้อยแล้ว
เอาสูบครับ
มันจะได้เที่ยงจ้าจ้าแล้วไม่ได้ที่ไหนเนี่ยมันไม่เก่งจัง แล้ว จะได้มันจะขยอะ
รั่วเหรอ ได้ยินเสียงรั่วไหม สูบสูบลงไป
นิดหน่อย
มันมันจับตัว
อุ้ย บูทางนี้
ฮะ
ทางนี้ลองจับดูดีมันมันแข็งมาก
ตึงยังเออเริ่มเริ่ม
แน่ลองจับลองจับตรงนี้
เออเริ่มตึงแล้ว
เนี่ยโบลองจับนี้
จับตรงไหนคะ
นี่ไง เนี่ยมันนิ่มมาก
มันรั่ว
ยังไงโบจงจับตรงนี้อ่ะโบ
หืม
จับตรงนี้
ทำไมไม่เข้าเลยอะเชฟ
นี่ไง
มันรั่ว
ไหน
นี่ไงโบ อ๋อลงจับมัน ลงจับนี้ดีดีโบ
มันรั่วปูเนี้ย
<laughs> สรุปไม่สำเร็จ ล้อหลังเจ๊ง
รอน่าจะได้
ล้อหน้าใช้ได้ล้อหลังเจ๊งอ่าอ้าว
โอ้เข้ม
อ้าว ลูกยืนอ่าบอกว่าสรุปใช้ไม่ได้ค่ะล้อหลังอ้าวมองอ่ะ
สนุกใช้หลังไม่ได้นะคะ
ล้อหลังใช้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะจบดมแล้วมันแข็งมากเลยค่ะ
เอาแข็งมากก็แสดงว่ามันใช้ได้สิ
ไม่
เอา โอ้มั่วจังแท้ อ่าสรุปใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนยาง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องมินด้วยนะคะพลังใจให้น้องมินนะคะบ๊ายบายและ